ก็ขอสวัสดีนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับ วันนี้นักเรียนจะมาเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานกับการดำเนินชีวิตนะครับ ที่เราจะเรียนในวันนี้ ในชีวิตประจำวันการเคลื่อนไหวส่วนใหญ่นะครับจะเป็นในลักษณะการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน ซึ่งการเคลื่อนไหวก็มีอยู่ทั้งหมดสามรูปแบบนะครับก็คือหนึ่งขณะ อยู่กับที่ สองขณะเคลื่อนที่ สาม การเคลื่อนไหวขณะที่นักเรียนใช้อุปกรณ์นะครับ อยู่ในลักษณะที่กิจกรรมเดียวกัน หรือการเคลื่อนไหวต่อเนื่องกันอย่างสมบูรณ์แบบ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างและรูปแบบกิจกรรมการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน ตัวอย่างที่หนึ่งการเลี้ยงบอลนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานระหว่างขณะอยู่กับที่และก็ขณะเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่ก็คือการเดินไปข้างหน้า ด้านข้างหรือด้านหลังในขณะที่เลี้ยงลูกบอลนะครับ ตามภาพนะครับ การเคลื่อนที่เลี้ยงลูกบอลนะครับ ตัวอย่างที่สอง การกระโดดตบลูกวอลเลย์บอลนะครับ ขณะอยู่กับที่ก็คือการย่อเข่าและเหวี่ยงแขนไปด้าน ไปด้านหลังนะครับเพื่อ เพิ่มแรงกระโดดขึ้นนะครับขณะเคลื่อนที่ก็คือการวิ่งเข้าหา จุดกระโดด จะวิ่งสามก้าวนะครับ ใช้อุปกรณ์ใช้อุปกรณ์คือ การลอยตัวกลางอากาศ แอนหลังเหยียดแขนนะครับ แล้วก็ตบลูกบอลนะครับ การเสิร์ฟ ลูกบอลมือล่างนะครับอุปกรณ์ก็คือการโยนลูกบอลขึ้นในอากาศ ใช้สันมือนะครับตีลูกบอลนะครับ ขณะเคลื่อนที่คือการก้าวเท้าตามแรงเหวี่ยงแขนไป ข้างหน้า การเตะลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ แบบผสมผสานขณะอยู่กับที่ก็คือการวางเท้าไว้ข้างลูกบอลนะครับ จากนั้นเหวี่ยงเท้าเตะลูกบอล ขณะเคลื่อนที่คือการวิ่งเข้าหาลูกบอลนะครับเพื่อที่จะทำการเตะลูกบอล อุปกรณ์คือการบังคับลูกบอลไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ มาดูการเดาะลูกเทเบิลเทนนิส หน้ามือแล้วก็หลังมือนะครับ แบบผสมผสานขณะอยู่กับที่คือการเคลื่อนที่ของข้อมือนะครับในการยก ในลักษณะการ ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ แบบผสมผสานแบบ เคลื่อนที่ก็คือการเดินไปข้างหน้าขณะที่เดาะลูกเทเบิลเทนนิสนะครับ สุดท้ายอุปกรณ์คือการจับไม้ เคาะนะครับลูกเทเบิลเทนนิสอยู่กับที่และเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ทีนี้มีคำถามนะครับให้นักเรียนตอบคำถามนะครับให้ถูกต้องนะครับ จำนวนห้าข้อนะครับ ข้อหนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน นะครับที่เราเรียนไปแล้วมี รูปแบบใดบ้างนะครับ นักเรียนตอบมา กี่รูปแบบนะครับสองการกระโดดตบลูกวอลเลย์บอล ท่าทางขณะเคลื่อนที่ คือท่าทางใดนะครับ สามการเตะ บอลด้วยข้างเท้าด้านในท่าทางขณะที่ใช้อุปกรณ์คือ ท่าทางไหนใดนะครับ ข้อสี่การกระโดดตบลูกวอลเลย์บอล ท่าทางขณะใช้อุปกรณ์นะครับ เป็นท่าทางแบบใดนะครับ ข้อห้าให้นักเรียนยกตัวอย่างกิจกรรมการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับ นักเรียนยกตัวอย่างที่นักเรียนเรียนไปข้างต้นนะครับ จำนวน ห้าตัวอย่างที่ครู สอนนักเรียนไปนะครับ ตามตามคลิปข้างต้นนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ